The trap is sprung.
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์ดีวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนนะเห็นไหมเพื่อนผมก็อยู่ตรงนั้นนะนั่นไง วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ถ่ายรูปเล่นนะเออประมาณนั้นแหละตอนนี้ผมอยู่มอไงผมมาเรียนมอนะทุกคนนะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง let's go เย้นี่ไงนี่ไงเพื่อนเราเฮ้ยชื่ออะไรวะ
เท่ว่ะ ชื่อดับเบิลครับ
นี่ไงเพื่อนเราเองนี
โสดนะครับ
่
เอาข้างนี้
เย็นเย็น อันนี้เราก็ถ่ายรูปกันนะทุกคนนี่ นั่นไงนายแบบของเราโคตรแอคเลย นี่
กลางพัดดิกลางพัดดิ
เอ้ยนี่นี่หนึ่งสองสาม
ไงนี่คือช่างภาพของเราเอง นี่ คนนี้ทำอะไรครับคนนี้ ทำอะไรครับ
คนดูครับผู้ชม
เออ ผมก็ประมาณนี้แหละทุกคน ทุกคนจะดูอะไรมันก็แบบนี่ไงบรรยากาศในมอไงโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพูดหยาบไม่ได้ครับโอ้โหกูต้องได้ไปตัดในคลิปอีกโอ้
น้อง
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับ
เซนเซอร์เสียงครับเซนเซอร์เสียง
อะไรเซนเซอร์เสียงอยู่แล้วครับ
ๆไม่อายเราเสียหรอกโว้ กีตาร์เจ้าเก่า
ดู ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็จะถึงสองร้อยคนแล้วทุกคนนะ
หนึ่งคน หมายถึงกูเนี่ยหนึ่งคน
ก็อีกสองคนก็ช่วยติดตามใน YouTube ให้ผมด้วยนะ นี่ เยสหล่อเกินอ่ะคนนี้
ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมเดวิด ที เอช
เยสเยสเอาว่ะเอาว่ะคนนี้
หกคนหกคน เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำอ่ะครับ
เยสเอาว่ะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนี่โอ้ของมากันเล่นกับเพื่อนๆนะ มันก็ไม่มีอะไรมากเห็นไหมด้านหลังผมก็มีแบบสแตนนะนี่เห็นไหมนี่ก็คือราชภัฏสกลนครนะเนี่ย นี่ไง ไม่มีอะไรมากนะผมก็ไม่รู้จะถ่ายให้ทุกคนดูนะเนี่ย ผมไม่ลงคลิปมาประมาณแปดวันแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมนะอีกสองคนก็จะถึงหนึ่งร้อยคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.